ก็สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Porawat Sangpet อยู่ E13 ครับ เลขที่ 1 ครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการใช้มัลติมิเตอร์ ในการวัดหาค่าความต้านทานครับ หรือโอห์มครับผม ก็เริ่มกันเลยครับ นะครับ ก็มาดูวิธีการ ใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ก็ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องมาดูที่สเกลครับ เราจะดูสเกลก่อนครับว่า สเกลเราจะดูตรงไหนว่าตรงไหนเป็นโอห์มนะครับ เราก็สังเกตที่ตรงนี้ครับ มันจะมีตัวโอห์มอยู่ครับ ก็คือสเกลบนสุดสีส้มๆครับ ก็จะเป็นแถบการวัดของค่าโอห์มครับ ก็ แถบการวัดสเกลครับ ก็จะมีค่าน้อยสุดก็คือ0ครับ ค่ามากสุดก็คือ infinity ครับ แล้วทีนี้เราก็ จะสังเกตได้ว่า สเกลนะครับ มันจะมีความ ไม่สม่ำเสมอกันในช่วงแรกๆครับ แล้วก็ช่วงหลังๆครับ ก็คือถ้าสมมติเวลาเราวัดเนี่ย ถ้าสมมติเข็มมันชี้ไปตรงนี้หรือตรงนี้เนี่ยครับ ตรงแรกๆหรือตรงท้ายๆครับ มันก็จะ มีค่าความแม่นยำไม่สูงครับ แต่ว่าถ้าเราอยากวัดหาค่าความต้านทานที่ละเอียดหรือสูงมีค่าแม่นยำครับ เราก็จะใช้ย่านวัดเราใช้สเกลแถบประมาณกลางๆครับ ก็จะมีความ แม่นยำสูงกว่าครับ ครับผม ก็ต่อไปก็จะเป็น กระจกเงาครับ ถามว่ากระจกเงาเนี่ย ใช้ทำอะไรก็ ใช้ดูครับ ว่าเวลาเราดูวัดดูเนี่ย เข็มเนี่ยเราชี้ไปเนี่ยเราดูเนี่ยว่ามันตรงหรือเปล่าครับ เวลาเราเนี่ยเราดูมองซ้ายใช่ปะมันก็จะเห็นคนละด้านครับคนละด้านกันกับซ้ายครับ ซ้ายขวา มันก็จะไม่ตรงครับ แล้วก็กระจกเงาเนี่ยก็มีไว้ช่วยเรื่องนั้นครับ ก็เวลาดูเนี่ยเราก็ต้องดูแบบให้เข็มนะครับ ให้มันตรงกับเงาครับ นั่นก็คือค่าที่เราวัดได้ตรงครับ นั่นก็คือค่าที่เราวัดได้ครับ ครับผม ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดู นี่ครับ ส่วนในส่วนของย่านวัดครับผม ย่านวัดก็มีไว้ปรับค่าครับ ของ การหาค่าของโอห์มครับ อยู่ในช่วงไหนก็นี่ครับ มีสัญลักษณ์ของโอห์มอยู่ นี่ช่วงโอห์มครับ ก็ช่วงโอห์มจะเป็น คูณ1คูณ10คูณ100คูณ 1K ก็คือ 1,000 ครับ ครับผม ก็ จะใช้อยู่ในช่วงนี้ครับ สีเหลืองครับ ใช่ ถามว่าแต่ละอันเนี่ยมันปรับย่านวัดมันใช้ทำยังไงเป็นยังไง ก็ สมมุติเราปรับย่านวัดไว้ที่ 10 คูณ 10 นะครับผม แล้วก็ สมมุติเราปรับย่านวัดไปที่คูณ 10 เนี่ย แล้วเวลาเราวัดเนี่ย สมมุติเราได้เข็มชี้ไว้ที่เลข 2 ครับ มันก็จะได้ว่า ค่าที่เราวัดก็คือ 2 คูณกับเนี่ยครับ ย่านวัดที่เราปรับก็คือ 10 ใช่ไหมครับ ก็คือ 2 คูณ 10 ก็ค่าความต้านทานตัวต้านทานนั้นก็จะมีค่า 20 โอห์มครับ ใช่ แต่ถ้าเราปรับเป็น 100 ครับ และเราวัดได้ 2 ก็คือ 2 คูณ 100 ก็ได้ 200 โอห์มครับ ตัวต้านทานนั้นก็ได้ 200 ใช่ 200 โอห์มครับ ใช่ครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับในการวัด การก่อนที่เราจะปรับย่านวัดแล้วเนี่ย แล้วเราต้องทำการ zero adjust ก่อนครับ คืออะไร zero adjust ก็คือการที่เรา นำ ขั้วบวกกับขั้วลบนี่ครับ ที่วัด มาแตะกันครับ มาทาบกันเนี่ยครับ มันก็จะ เข็มเนี่ยมันก็จะชี้ไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ครับ แต่ เราก็ควรที่จะปรับ นี่ครับ ให้มันอยู่ที่เลข 0ครับ นี่ครับ นี่ครับ แตะใช่ไหมครับ เราแตะกันอยู่ เราก็ปรับค่านี่ครับ เราปรับย่านวัดที่ไหน เราก็ปรับที่ โอเคครับ ก็ นี่ครับ สังเกตเห็นว่าเข็มเนี่ยก็จะชี้ไปเนี่ยครับเลย สเกลไปหน่อย เราก็ต้องปรับครับ ปรับตรงนี้ครับ volume ตรงนี้ครับ หมุนครับ ให้มันตรงกับเลข 0ครับ นี่ครับ เราก็ต้องดูที่กระจกเงาครับ ให้เข็มมันตรงครับ ให้เข็มมันตรงกับเงาครับ แล้วก็ปรับที่เลข 0นี่ครับ แค่นี้ครับ เวลาเราเปลี่ยนย่านวัดเนี่ย เราก็ต้องทำการ zero adjust ก่อนครับ มันก็จะสามารถนำไปวัดค่าได้อย่างแม่นยำได้ถูกต้องครับ ก็ นี่ครับ สมมติผมปรับไป 1,000 เนี่ยครับ 1K ก็คือ 1,000 ครับ ผมก็ทำการ zero adjust ครับ ทำการ zero adjust นี่ครับ เข็มก็จะชี้ไปนะครับ ถ้าสมมติมันไม่ตรงกับเลข 0 เราก็ต้องทำการปรับให้มันตรงกับเลข 0 นะครับ เพื่อที่เราจะได้วัดค่าความต้านทานได้ ถูกต้องครับ ก็ขอบคุณครับผม ครับ ก็มาต่ออันที่ การใช้มัลติมิเตอร์ในการวัด โวลต์นะครับ หรือความต่างศักย์นั่นเอง ก็คือ DC ครับ วันนี้ผมจะมาสอน การวัด DC โวลต์นะครับ ก็ อย่างแรกก็คือสเกลครับ สเกลดู ก็คือตรงนี้ครับ VA ครับ ใต้กระจกเงานั่นเองครับ ก็เนี่ยครับ ที่มันมีเลข 0 0 เรียงกัน 3 ตัว 50 10 2 124 นี่ครับ แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆ ก็คือสเกลหลักนี้ก็คือจะสังเกตได้ว่ามันจะมีความถี่เนี่ยเท่ากันครับ ก็คือ มีลักษณะที่ วัดได้แม่นยำ ดีครับ ได้ แล้วก็วิธีดูก็ นี่ครับดูตามกระจกเงา เหมือนเดิมครับที่ดูโอห์มมิเตอร์เลยครับ ทีนี้สเกลก็ไม่มีอะไรครับก็มีแค่นี้ ส่วนสิ่งสำคัญก็คือการใช้ย่านวัดที่ดีครับก็ ย่านวัดเนี่ย มีอะไรบ้าง ดูไงก็นี่ครับ DC โวลต์ใช่ไหมครับก็ DC โวลต์ตรงนี้นะครับแถบนี้ก็จะมีอะไรบ้าง 0.5 2.5 10 50 250 แล้วก็ 1,000 ครับ ใช่ครับแล้วทีนี้ สเกลเนี่ยทำไมมันแปลกๆใช่ไหมครับแล้วก็มันมีไว้เพื่อนี้ครับสมมุติเนี่ยครับเราปรับย่านวัดไว้ที่50ใช่ไหมครับแล้วก็จะดูเลข50ตรงนี้ครับใช่เราดูตรงท้ายเลยใช่ครับนี่50นี่ครับ40 30 20 10 0ใช่ครับถ้าสมมติเราวัดได้ เข็มเนี่ยชี้ไปตรงไหนเนี่ยเราก็ดูที่ บรรทัดที่2ครับ ใช่ครับจะได้ค่าตรงที่ย่านวัดที่เราวัดครับ สมมุติเราปรับไปที่10สมมติเราปรับไปที่10เราก็ดูตรงไหนแล้วก็ดูนี่ครับ10ตรงนี้ครับ นี่ครับเข็มวัดตรงไหนเข็มชี้ตรงไหนแล้วก็ควรที่จะดูตรงนั้น โอเคครับ แล้วทีนี้ นะครับการใช้ย่านวัดที่ดีควรทำยังไงก็ควรที่จะ ใช่ครับแล้วก็ ควรที่จะ ปรับย่านวัดนะครับให้มีค่ามากกว่า เครื่องมือที่เรา จะวัดโวลต์นั่นเองครับ สมมุติ มีค่า6โวลต์อย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะปรับ10โวลต์เราควรที่ปรับย่านไปที่10ครับ ใช่ครับแล้วก็วัดมันจะได้ดีครับมันจะเหมาะสมกว่าถ้าสมมติเราปรับไว้ที่ 2.5 อย่างเงี้ยมันจะเข็มนะครับมันจะตีกลับมันจะตีแรงไปหน่อยแล้วเรายิ่งปรับไปต่ำเนี่ยก็คือ 0.25 มันก็ยิ่งตีแรงนะครับ มันก็จะตีกลับเนี่ยแรงทำให้ไงมันข้อเสียก็คือทำให้ มัลติมิเตอร์เข็มเนี่ยมันพังไวครับก็คือเข็มมันจะดีดมันจะสปริงครับสปริงมันจะดีดมันดีดแรงครับมันก็จะพังไวครับ แล้วทีนี้ การใช้ย่านวัดเนี่ยการเวลาเราเปลี่ยนย่านวัดของ DC นะครับเรา DC โวลต์เราไม่จำเป็นต้องใช้การ zero adjust ครับใช่ครับเราสามารถเปลี่ยนย่านวัดแล้วก็วัดได้เลย ใช่แล้วทีนี้สิ่งที่ ไม่ควรทำก็คือนะครับเข็มมันจะมีขั้วบวกสีแดงคือขั้วบวกสีดำคือขั้วลบใช่ไหมครับเวลาเราวัดเนี่ยเราก็มันจะมีขั้วให้วัดฐานก็จะบอกครับเราก็ควรที่จะวัดให้ถูกขั้วแต่ถ้าสมมติเราสลับขั้วละเราวัดผิดมันจะเป็นไงมันก็จะทำให้เข็มเนี่ยเราตีเด้งกลับมาทางซ้ายครับมันจะทำให้เข็มเราก็พังเหมือนกันครับ ใช่แล้วนั่นก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำครับผม ใช่ครับก็ การใช้โวลต์มิเตอร์ก็มีเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณครับ ก็นะครับจะมานำมาต่อด้วยกันที่รีวิวนะครับ การต่อเซลล์ไฟฟ้า แบบต่างๆนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของการต่อนั้นๆนะครับผม ก็อย่างแรกครับ เริ่มที่การต่ออนุกรมนะครับ การต่ออนุกรมเนี่ยเพื่อต่อเพื่อเพิ่มแรงดันนะครับ ให้มีค่าเพิ่มขึ้น เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะ นำไปใช้ได้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องการใช้อย่างเช่น การเพิ่มแรงดันเพื่อไปใช้กับไฟฉาย ไปใช้กับวิทยุรุ่นเก่าๆ หรือไปใช้กับการทดลองที่เราต้องการจะทดลองครับ ก็ นำมาต่อแบบอนุกรมกันเพื่อเพิ่มแรงดัน ให้มีค่าสูงขึ้นครับ ใช่ครับ ต่อไปครับก็จะเป็นแบบขนาน แบบขนานก็ ต่อเพื่อเพิ่มกระแสไฟฟ้าครับ ให้แบตเตอรี่ครับที่นำมาต่อแบบขนานเนี่ยต้องมี V เนี่ยใกล้เคียงกันครับ จึงนำมาต่อขนาน เพื่อเพิ่มกระแสให้อุปกรณ์ได้ครับ ก็ ที่ผมพบเจอในชีวิตหรือประสบการณ์จริงๆของผมก็จะเป็นการ สตาร์ทรถครับ แบบ นำมาต่อขนานแล้วก็แบบ สตาร์ทรถเวลารถแบบไฟหมดหรือไฟดับจอดทิ้งไว้นานๆอะไรเงี้ยก็สตาร์ทรถให้รถติดได้ครับ ก็ตามต่อขนานที่ผม พบเจอในชีวิตจริงก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ ขอบคุณครับสำหรับการรีวิวแบบต่างๆที่ผม ได้ทำมาครับ ก็ขอบคุณครับ